สวัสดีค่ะ ชาวโซเชียลนะคะวันนี้มาเจอกันอีกแล้วที่บองชู ชั้นหนึ่งนะคะตึก Sunee Tower ของเรานั่นเองค่ะ ในช่วงนี้บองชูก็มีโปรโมชั่นนะคะนึกมอง หากล้องไม่เจอตลอดเลยเวลาใช้กล้องหน้านะคะโซเชียลนี่ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะจ๊ะ กระดิ่งเสียงกระดิ่งไปไหน ก็ต้องมีกระดิ่งกันนิดนึงนะเสียงเราเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เดี๋ยวขอเช็คดูก่อนนะคะ วันนี้บองชูเขาก็จะมีโปรโมชั่น ให้กับคุณลูกค้าด้วยนะในช่วงแบบว่า กลางเดือนก็จะมีโปรมานะคะโอ้เสียงดังชัดเจนมากเลยแหละ เดี๋ยวขอเข้าไปกดแชร์สักนิดนึงนะคะ เชียร์นี่ดูขนมบองชูจะน่ากินมากเลยอ่ะวันนี้จะพามากินขนม นะคะอร่อยอร่อยราคาถูกคุณภาพยอดเยี่ยมขนมปังจากฝรั่งเศสกันเลยทีเดียวราคาเริ่มต้นที่6 บาทเท่านั้นนะคะจะได้เชียว ในช่วงนี้บองชู เดี๋ยวพามาดูโปรโมชั่นก่อนนะกลับกล้องก่อนดีกว่า ดูบองชูดูบองชู ชรึบ นี่ค่ะ โปรโมชั่นสำหรับกลางเดือนนี้นะคะจะเชียว กับพายสับปะรดนะพายสับปะรด เดี๋ยวดูกัน พายสับปะรดก็มีโปรอะไรเอ่ย เซฟ ช่วงนี้นะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ซื้อขนม บองชู ครบ 59 บาทนะคะก็รับฟรีไปเลยค่ะพายสับปะรดแลกซื้อขอพายแลกซื้อพายสับปะรดนะคะ ในราคา3ชิ้น25 บาทจ้า3ชิ้น25จากปกติ30นะเพราะว่าชิ้นละ10 บาทอันนี้นี่เห็นไหม พายสับปะรด น่ากินไหมจ๊ะจะเชียวเนี่ยปกติก็ขาย10 บาทนี่นะคะ เหลืออยู่25 บาทเลยนะ ซื้อให้ครบ59 บาทนะคะสำหรับขนมที่ไม่ได้เข้าร่วม ในโปรโมชั่นนะคะนี่ข้างในเนี่ยมันก็จะมีสับปะรดอยู่มันจะเป็นพายแล้วก็มีสับปะรดสอดไส้อยู่ข้างใน เนี่ยในกล่องเนี่ยก็น่ากินมากมากเลยค่ะ เชียวนะคะ เป็นโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้นะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่31 มีนาคมนี้เท่านั้นนะคะกับบองชูจ้า นอกจากนั้นแล้วก็ยังมีขนมอื่นๆอีกมากมาย เดี๋ยวจะ ขายให้ดูเป็นน้ำจิ้มเรียกไปนี่6 บาท6 บาท พายน้ำตาล พายน้ำตาลชมพูนี่ก็6 บาทจ้ะนะ มาฟิลมาริลานี่ก็6 บาทนะถูกมากเลยนะ วานิลาช็อกโกแลตนี่6 บาทค่ะเริ่มต้นที่6 บาทคือถูกมากวัตถุดิบพรีเมียมจากฝรั่งเศสขนมปังจากฝรั่งเศสนะคะ ช็อกโกแลตเนี่ย จากเซาท์แอฟริกาเลยนะชาเชียวของแท้ มาฟิล banana choc จ้า6 บาทนะคะ banana choc ดูในกล้องนี่น่ากินมาก มินิครัวซองนะ10 บาทนะมินิ home bake เนี่ยก็10 บาทเหมือนกันนะคะมินิคาราเมลก็10 บาทอันนี้แหละอร่อยมากเลย มินิช็อกครัวซองมีช็อกโกแลตอยู่ข้างในมานี่ทะลักออกมาเลยจ้ะ12 บาทนะนี้ ค่าน้ำตาลเนยสดนะคะ15 บาทพิซซ่าแฮม ใครชอบทานพิซซ่า นี่20 บาทอิ่มท้องนะคะ jumbo bite ค่ะ jumbo bite 22 บาทบราวนี่อะไรบราวนี่25ซื้อ2ชิ้น45 บาทโปรโมชั่น คัสตาร์ดนมสดมีนมสดอยู่ข้างในเป็นคัสตาร์ด13 บาทนะคะครัวซองอันนี้ครัวซองว่าเหลือ2ชิ้นนะครัวซองรีบมาซื้อกันขายดีมาก19 บาท choco stick นี่10 บาทนะคะ17 บาทค่ะขออภัย พายน้ำตาล พายน้ำตาลนี่17 บาท พายไก่ นี่คิดถึงแบบ งานสัมมนาเลยนะเนี่ยเขามีรับจัดสัมมนาด้วยนะลูกค้าเป็นเบรกอะรับจัดเบรกชุดละ25 บาทนี่สั่งได้เลยนะคะที่บองชูสาขา Sunee Tower เรานี่17 บาทนี่บิสออสธัญพืชจ้า บิสออสนะคะถ้าซื้อเป็นเซ็ตก็จะลดลงเนี่ย2ชิ้น25เอง จาก28มันจะลดลงเลยค่ะ นี่ต่อมาเป็นบิสออส choco บิสออสเซตนะคะเนี่ยมีช็อกโกแลตสอดไส้อยู่ข้างในค่ะน่ากินมากเลย พอได้ก็น่ากินใหญ่เลยน้ำลายไหลสังขยา สังขยามะพร้าวอ่อนค่ะชาเชียวนี่ชิ้นละ15 บาทนะคะ ฮาวายเอียนฮาวายก็ต้องมีสับปะรดใช่ไหมเนี่ยไส้อยู่ข้างใน cinnamon snail นะคะ cinnamon snail โฟกัสอยู่17 บาทนะ choco roll ม้วน roll แล้วก็มี choco อยู่ข้างใน choco roll 15 บาทจ้า มินิคัสตาร์ด choco chip โรย icing น่ากินสุดๆไปเลยนะคะ นี่ icing มินิคัสตาร์ด choco chip ค่ะ10 บาทเท่านั้นเองนะคะ พายมะพร้าวจ้า พายมะพร้าวก็ 15 บาท แต่เล็กแบนชิน mini cinnamon snail ใน 10 บาทนะคะ คัสตาร์ด choco chip นะ 18 บาทนะตัวนี้ดูได้เยอะมากเลยได้อิ่มท้องมากเลยนะคะ mini choco stick นี่ 10 บาทนะคะเจอเชียวอันนี้อร่อยมาก MC ชอบมากเลย แอปเปิลแล็กชีสแล้วก็ fruity set นะคะ fruity set ซื้อ 3 ชิ้นได้45นะมันจะถูกลงนี่ไง 45 บาท ซื้อชิ้นหนึ่ง19นะคะจะได้เยอะมากเลยนะคะ อันนี้พายเบอร์รี่พายสตรอเบอรี่10 บาทนะคะ ส่วนอันสุดท้ายนี้นี่ไงขนมปังเนยสด 18 บาทก้อนใหญ่ๆเริ่มบรา เนี่ยค่ะแป้งมันจะนุ่มมากเลยข้างในเนี่ยมันก็จะมีแบบว่าเนยสดๆเนี่ยมันทะลักออกมาเลยแล้วก็โรยน้ำตาลพอประมาณ และอร่อยส่วนตัวนี้ก็ตบท้ายที่โปรโมชั่นของเราตรงนี้เลยค่ะ พายสับปะรดนะคะจะเชื่อวันนี้ใครได้ซื้อครบ 59 บาทขึ้นไป ก็แลกซื้อพายสับปะรดนะชิ้นละ10 บาทเนี่ยซื้อได้ 3 ชิ้นในราคาเพียงแค่ 25 บาทเท่านั้นนี่ไงโปรของเขานะคะดูได้เลย ตามโปรโมชั่นนี้นะคะ พายสับปะรดสับปะรดแท้ๆจาก ศรีราชา อร่อยมากๆเลยทีเดียวค่ะจะเชียวอย่าลืมแวะมากันนะคะ กับกล้องมาเจอเราตรงนี้แช่ อย่าลืมแวะกันมานะคะชั้น1บองชู Sunee Tower นะคะจะเชียวเปิดทุกวันค่ะตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มโดยประมาณเริ่มต้นที่ 6 บาทเท่านั้นนะคะของอร่อยอยู่ไม่ไกลไม่ไกล ตึกใหญ่ใจกลางเมืองนะ Sunee Tower ของเรานี่นะคะแวะมากันได้เลยนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่ เดือนหน้านะจะมีโปรโมชั่นอะไรดีๆจะมาบอกต่อกันนะคะสวัสดีค่ะ แชร์เลย ชิวัง น่ากินมาก